ไม่หรอก มันเป็นมุมกล้องเฉยๆ ก็จ่อยคือเก่านั่นแหละ เสียงมัน อืม ปวดคอ <laughs> ไม่ค่ะ มันได้กลับไปทำ เป็นคนจังหวัดใดคือเว้าลาวได้ เป็นคนชัยภูมิแหม เป็นคนชัยภูมิ อืม ฝนตกแท้เลยวะ ตกทางใดวะ ไปแมวเป้าเข้าบ้าน ฝนตกแล้ว อำเภอเมืองค่ะ แมวเป้า แมวเป้า นี่แมวเป้า ก็อยู่ชัยภูมินะไม่ได้ไปไหน เขาเล่น Free Fire
น้องชายพี่น้องชาย
<laughs> น้องชายค่ะ น้องชายเล่น Free Fire อยู่
อ๋อ
น่ะจะเบิ่งมันแอ่นดาก
อืม
น่ะ แอ่นสุดอะไรสุด <laughs> บ้านใดอำเภอเมือง
จึง
เราอยู่หนองนาแสง อยู่ในเมืองแหม ลดเสียงเกมแหน่ครับ <laughs>
ลดแล้วพี่ เยอะ เอ ดับเบิลยู
อยากกินหมูแบบ อันนี้แมงมันเยอะเกิน เลี่ยน อืม ใช่นะ บอกตั้งนานแล้วด้วย กินหมูไหม หมูย่าง
โอ้ย
อุ้ยกล้ามขึ้น <laughs> ปาดหมูไหนกล้ามขึ้น แรงเวอร์ บ่ไป
เนี่ย
ขี้คร้านไป
มีคนสั่งบ้าง